คุณแม่ไปเล่นไพ่
ไปเล่นไพ่
ใช่แล้วจ้ะ
คอยดูต้นทางให้ด้วยนะ
แม่มึงไม่อยู่แน่นะ
วันนี้แม่ไปจั่ว
ไปจัวจัวคืออะไรอ่ะ
เข้าโรงเรียน
แม่มึงยังเรียนเหรอ
กูเรียนอยู่ แม่กูยังไม่จบมหาลัยเลย
โอ้สภาพไม่น่าเรียนแล้วนะ น่าจะปลูกผักอยู่บ้านได้แล้ว ไหนมึงบอก
อีจวด
มึงชื่ออะไร
จวกที่ไหนจิ๋มค่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ยโด
ไอ้เจี๊ยบ
นิมนต์หลวงพ่อจำวัดเจ้าค่ะ
อีเจี๊ยบ มาดิ
อะไรแม่
มึงเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไม่บอกกูเนี่ย
บ้าเหรอให้คีโมมา
อีเจี๊ยบมึงจะตะโกนหาพ่อเหรอ กูมามึงตกใจอะไร อีเจี๊ยบ
จ้าแม่
วาสนาอยู่ไหน
วาสนาไปทำ
มึงมาไทยที่นี่
ว่าไปทำสวน
กูบอกมึงแล้วทำไมไม่อยู่บ้านแต่ไปมึงจะมาทำบุญไงมึงมาทำไมที่นี่นี่หลังวัดหลังวามาทำอะไรอยู่ฮะกูบอกให้มึงไปทำบุญนี่มาทำอะไรหลังวัดหลังวาฮะทำไมกูเรียกวาสนาไปไหนกูถามเนี่ย
โอ้ยแม่เอารูตรงไหนหายใจนะ
รูสะดือ
โอ้ยสะดือแม่หายใจได้ด้วยเหรอ
นี่ถ้ากูไม่รู้ไม่เห็น มึงคิดกูตาบอดหรือไง
แม่
วาสนาอยู่ไหน
วาสนาไม่ไปวาสนา
สงสัยจะไม่อยู่จริงๆ
พี่บุญนำรีบไปโรงเรียนนะจ๊ะ
วาสนา
แม่ แม่
พี่บุญนำ
อีจิมทำไมมึงไม่ดูแม่มึงดี
งานหน้าไหม
ไปทางนู้น
ไอ้เจ็บ
วาสนา
ถุย
ถุย ถุยน้ำลายทับกัน
แล้วถ้ามึงถุยที่บนมึงไม่ถุยก่อนฮะ เฮียเดี๋ยวกูดูดมาใหม่เลย
โอ้โหแม่มึงใช้
ไอ้บุญนำ
ใช้สลิงดูดได้ด้วยเหรอ
มึงหุบตูด
หุบปาก
อุ้ยนี่ขมุบปากจริง
งามหน้าละสิ อ๋อ ไอ้พวกเด็กวัดเด็กวานอนสลาห่มผ้าผีไม่มีหมาอย่างนั้นเหรอ
มีเมียหมา
ฮะ
รู้ได้ไงว่ากูมีเมียหมา แสดงว่าต้องแอบดูกูแน่เลย
คนอย่างมึง ไม่ได้ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาบ้างเลย ว่าตัวของมึงเป็นใคร วาสนากูเนี่ยเป็นใคร ลูกของกูมันดุจดังดาว ส่วนมึงเนี่ย เหมือนกับพวกก้อนหินก้อนดิน หรือพูดง่ายๆเหมือนหมาเห็นข้าวเปลือก หรืออยากจะตกถังข้าวสาร ว่ากูน่ะเป็นถึงผู้หญิงคุณนาย ร่ำรวย อยากจะเกาะลูกกูกินอย่างนั้นเหรอ ไอ้บุญนำเอ้ย มึงลองไปถามใครเขาดูนะ ว่าลูกสาวของกูเนี่ยเปรียบเหมือนอะไร มึงลองไปเอาน้ำเนี่ยใส่กะลา และชะโงกหน้าของมึงลองไปดู ว่าตัวของมึงน่ะเหมาะสมกับลูกกูหรือเปล่า
คุณหญิงหน้า
จนแล้วไม่เจียม
แม่ พี่บุญนำก็เป็นคนดีนะแม่
คนดีแต่มันจน มันจะเลี้ยงลูกได้ยังไง จะมาทิ้งแม่เนี่ยเดี๋ยวกลับไปบ้านกูจะชำระมึงสองคนให้หน้าดูทีเดียว
ปล่อยนั่นลงบ่อไปเลยปล่อยนั่นลงบ่อไปเลย
ไป มึงพาวาสนากลับบ้านไป
ไปวาสนา
ไปเดี๋ยวนี้
เร็ววาสนา
แยกกูเห็นนี่นะ ชอบนักเหรอ สาวๆรวยๆนะ ก็ใช่นะสิสภาพมึงเนี่ยโน่น ข้าวก้นบาทพระนะก็บุญโขแล้ว กูจะบอกมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะไอ้บุญนำหากว่าแม้นมึง ขืนดื้อดึง ยังมาติดพันลูกสาวกูแล้วก็ กูจะเกณฑ์ผู้ชายวัยรุ่นจิโกแถวนี้ ให้กระทืบมึงให้ตาย เยี่ยงหมาข้างถนน และสิ่งสุดท้าย กูจะสั่งสอนมึงให้มึงจำใส่กะโหลกของมึงไว้ว่ามึงไม่สมควร ที่จะติดพันลูกสาวของกู
แม่บุญนำ
น้ำลายเยอะจังเลยนะคุณนายเดี๋ยวถุยเดี๋ยวถุย ไม่ต้องเสียใจหรอก ถ้าเกิดเราเป็นทหารมียศ สูงศักดิ์ยังไงเขาก็รับเรา เชื่อกูที่